ธูปมหาเสน่ห์ก็ใช้จุดเพื่อ เป็นเมตตามหานิยมกับตัวเองธูปมหามงคลนะคะให้ใช้กับเด็กกับคนที่ตายไปแล้วเรามีอุปสรรคมากๆอันนี้เป็นธูปมหาเศรษฐีจุดโชคลาภนะคะขายของเรียกเงินเรียกทองส่วนอันเนี้ยมีธูปหวยให้แล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนานะคะของใครที่จะได้นะ
สวัสดีชาวลัคนาราศีตุลนะคะนี่เป็นคลิปการพยากรณ์ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ชาวลัคนาราศีตุลนะมีดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวนะคะ ดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ย จรร่วมกับดาวพระราหูอยู่ในภพมรณะนะ ได้ตำแหน่งเป็นปักกับราชาโชคนะคะ นะ ดาวพระราหูเป็นนิจนะคะตอนนี้ ถ้าชาวตุลคนไหนที่ อยากจะลงทุนอะไรแบบนี้นะ ก็คือให้หยุดไว้ก่อน ส่วนธุรกิจที่มีก็ให้ประคองตัวนะ เดี๋ยวเราเลือกไพ่กันห้าใบ แล้วเดี๋ยวจะดูซิว่า ครูบาอาจารย์ในไพ่เศียรร้อยแปดจะ บอกอะไรบ้าง ชาวลัคนาราศีตุลนะคะนี่ไพ่ที่คุณได้ประจำเดือนมีนานะ อันนี้นะคะเป็นศิลปพรหมธาดานะ นี่นะคะ ส่วนอันนี้เบอร์หกสิบห้าเป็นปู่เพชรฉลูกันนะคะแต่อันนี้เป็นหน้าทองนะทำหน้าเดียว นะปู่จะเก่งเรื่องเอ่อสภาวิชามีความเมตตามากนะแล้วก็เก่งเรื่องการหุ่นดวงใจดีมาก นะคะถึงเป็นยักษ์ก็ใจดีอันนี้เป็นเท้า วิรูปักษ์นะคะ นะอันนี้ก็คือจะเป็นเทพที่ปกครองพวกเหล่านาคชั้นจาตุมหาราชิกานะคะ ส่วนอันนี้ไพ่สรุปนะได้เป็นพระอิศวรกับปู่ชีวกโกมารภัจจ์ นะคะ อันนี้ความโดดเด่นของชาวลัคนาราศีตุลในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะอาจารย์บอกเลยให้คุณเน้นถือศีล ชาวตุลจะต้องถือศีลเท่านั้นเอาง่ายๆเลยศีลห้าข้อก็คือไม่ควรผิด นะแล้วคือตอนนี้ดูแล้วชาวลัคนาราศีตุลดวงกำลังขึ้น อ่าดวงกำลังขึ้นนะให้ถือศีลถึงแม้ว่าบางอย่างจะกระท่อนกระแท่นอย่างเช่น เรื่องงานของคุณนะไม่ควรที่จะลงทุนเพิ่ม การเงินก็ไม่ควรลงทุนเพิ่มนะคะแต่ว่า ธุรกิจที่ดำเนินอยู่แล้วเนี่ยก็ก็ประคับประคองทำให้มันดีไปเรื่อยๆนะคะทำให้มันแบบลื่นไหลไปได้เรื่อยๆแล้วไม่ควรลงทุนใหม่เพราะตอนนี้เศรษฐกิจอะไรก็ไม่ดีนะคือในในในไพ่เนี่ยเขาบอกคุณถือศีลแล้วธุรกิจที่คุณทำอยู่เนี่ยให้ประคับประคองแล้วคือศีลและบุญตรงเนี้ยจะไปช่วยหนุนให้ธุรกิจคุณอยู่ได้ในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ งานนั้นก็คือความหมายที่ที่อยากจะบอกนะคือเป็นประมาณนี้แล้วก็คือคุณน่ะ ชาวตุลเนี่ยจริงๆมีบุญเก่าเป็นทุนรอนอยู่ค่อนข้างเยอะ นะคะคือชาวตุลในในในบางคนน่ะที่มีฐานะยังมีกินได้ไม่สะเทือนในเศรษฐกิจแบบนี้คือมีบุญเก่ามีบุญเก่าเพราะฉะนั้นบุญใหม่เนี่ยต้องทำเพิ่มเข้าไปนะคะเขาบอกคุณต้องทำบุญใหม่เพิ่มเพื่อที่ธุรกิจที่คุณเคยติดขัดมาจากประมาณปลายปีที่แล้วที่คุณไม่ได้อะอะไรที่ไม่ได้หรือที่หวังไว้มันได้ไม่เต็มที่คือมันจะมาได้ภายในปีนี้แต่คุณปีนี้เขาให้เน้นถือศีลให้จงหนัก นะถือศีลนั่งสมาธิให้จงหนักทำบุญทำทานอย่าฆ่าสัตว์นะคะแล้วก็เดี๋ยวเงินก้อนมันจะมา เงินก้อนมันจะค่อยๆไหลมานะคะแล้วก็ให้บูชานะบูชาพ่อพิฆเนศแล้วก็ให้นึกถึงปู่เพชรฉลูกัน นะคะชาวตุลจะเป็นคนที่เก่งและมีเสน่ห์เพราะฉะนั้นการเงินหรือว่าการติดต่อประสานงานเรื่องงานพวกนี้จะได้มาจากเสน่ห์พวกนี้ คนที่เขาแบบหลงไหลเสน่ห์คุณด้วยคำพูดหรืออะไรเขาพร้อมที่จะช่วยคุณแต่ขอให้คุณมีศีลก่อนนะคะมีศีลแล้วมันมีแสงออร่าพุ่งออกมาเยอะๆเนี่ยมีบารมีเนี่ยไปพูดไปคุยกับใครคือมันงานมันก็จะประสบความสำเร็จได้ด้วยดีซึ่งปีที่แล้วช่วงปลายปลายปีเนี่ยชาวตุลอาจจะอกหักผิดหวังในส่วนของเรื่องงานที่หวังไว้แล้วมันไม่ได้แต่ปีนี้ก็คือจะเริ่มเห็นแววดีขึ้น มีคนเอามาให้นู่นนี่นั่นติดต่ออะไรต่ออะไรวิ่งชนเต็มเลยแต่ว่ามันด้วยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะมันยังไม่มันยังไม่ไม่ชนกันนะมันยังไม่ได้เต็มที่นะ ก็คืออาจจะพ้องเรื่องศีลเรื่องบุญนะไปหนุนตรงนี้นิดนึงนะคะอ่าแล้วก็เอ่อ ในส่วนของ เอ่อเรื่องคนที่ทำงานประจำอยู่นะ คนที่ทำงานประจำนี่มีเกณฑ์นะคะ เอ่อ มีเกณฑ์ที่จะได้พบปะผู้คนเพิ่ม เอ่อแล้วก็ อาจจะได้ ไปยุ่งเกี่ยวกับสายงานที่เราไม่ถนัดมากนะหรือมีคนจากหน่วยงานอื่นเข้ามาเป็นลูกน้องเรา นะเราอาจจะต้องเหนื่อยที่จะสอนงานหรืออะไรให้กับเขามากขึ้น นะคะแต่ว่าบริวารคนนี้จะไม่ได้สร้างเรื่องวุ่นวายให้เราแต่ว่าจะอาจจะสร้างความเหนื่อยให้เราหน่อยเพราะว่าเราจะต้องรับภาระที่ต้องดูแลเขาเพื่อให้เขาเก่งเหมือนเราในวันข้างหน้านะแต่ว่าเป็นบริวารที่โอเคนะคะอ่าแล้วก็ให้ระวังเรื่องญาติผู้ใหญ่ของชาวลัคนาราศีตุล อาจจะมีปัญหากับผู้ใหญ่นิดหน่อยเอ่อ เอ่ออาจจะมีความไม่เข้าใจนิดหน่อยในบ้านในอะไรแบบเนี้ยคือ บางทีผู้ใหญ่เนี่ยจะคิดว่าการกระทำของเขาทุกอย่างเนี่ยจะถูกหมดเพราะฉะนั้นคนเป็นลูกเป็นเต้าต้องฟังเท่านั้นและมีหน้าที่ปฏิบัติตามนะคะแต่คือเราดูแล้วถ้าอะไรมันผิดทำนองคองธรรมมันผิดศีลนะคะหรืออะไรก็ตามแต่เนี้ยคือก็ เอ่ออาจจะได้คุยกันนะในเนี้ยนะคะเนี่ยก็คือคุณมีเสียงที่เกิดขึ้นอ่ะคือมันจะต้องมีการเจรจามันจะต้องมีการเจรจาคุยเรื่องอะไรก็ไม่รู้ในครอบครัวมีการตกลงกันมีการคุยมีการเจรจากันแต่ว่าเอ่อคุยเจรจาแบบ แบบประนีประนอมคือไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งอะไร จิกกัดรุนแรงหรือว่าทะเลาะวิวาทอะไรกันหรอกแต่มันเป็นการอธิบายอ่ะพูดง่ายๆเป็นการอธิบายอะไรพวกเนี้ยสร้างความเข้าใจให้เกิดขึ้นในครอบครัวเพื่อไปกระจัดข้อโต้แย้งที่มันมีมาแล้วคุณสามารถทำได้แต่ว่าเขาบอกแล้วไงให้ถือศีลเกิดเรื่องอะไรในครอบครัวคือถือศีลเท่านั้นแล้วคุณค่อยไปพูดแล้วคุณค่อยไปอธิบายคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าคนที่เป็นพ่อแม่เมื่อคุณจะไปยืมเงินพ่อแม่อย่างเงี้ยใช่ไหมพ่อแม่ต้องถามแล้วคุณจะเอาเงินไปทำอะไรคุณจะลงทุนนู่นนี่นั่นคุณมีโปรเจกต์เอามาแถลงซิว่าทำโปรเจกต์นี้ได้กำไรเท่าไหร่นึคือมันจะเป็นลักษณะแบบนี้หรือถ้ามีแฟนเอาแฟนเข้าบ้านลูกเต้าแล้วใครนึกคือมันจะมีการพูดคุยกันเป็นลักษณะแบบนี้คือให้คุณใจเย็นๆถือศีลก่อนนะแล้วค่อยเข้าไปคุยเพราะว่าบางทีชาวตุลมีความใจร้อนอยู่ข้างใน มันมันปุ๊ดปี๊ดป๊าดออกมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะไม่อยากพูดแล้ว มันก็กลายเป็นคลุมเครือเดี๋ยวทะเลาะวิวาทกันขึ้นมาในระหว่างญาติผู้ใหญ่นะอันนี้ก็คือบอกไว้นะคะว่ามันจะมีเกณฑ์แล้วก็ เอ่อ อาจเอ่อเดือนมีนาคมนี้อาจจะได้รับข่าว ได้รับข่าวทางไกลหรือข่าวจากญาติพี่น้องอะไรบางอย่างอะไรประมาณนี้นะอืมก็เตรียมตัวรับข่าวรับข่าวดีนะคะหรือว่าไปร่วมงานบุญไปอะไรพวกนี้เดินสายไปหาเพื่อนจะมีการพบปะสังสรรค์กันเกิดขึ้นภายในเดือนมีนาคมนี้นะคะแต่ว่าก็ให้ระวังตัวนะเพราะว่าช่วงนี้โควิดยังอยู่กับเราไปอีกนานมากๆเลยนะคะ อ่าทีนี้เรื่องใบสรุปสองใบนี้ เขาบอกว่า เออ ชาวลัคนาราศีตุลจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วยออดๆแอดๆนะคะเอ่อบางคนอาจจะมีอาการปวดหลังปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้จะมีเกิดขึ้นจะมีอุบัติเหตุ เล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นกับตัวของคุณ เพราะฉะนั้นระวังอย่าซุ่มซ่ามอย่าโกโก้อย่าทำอะไรโดยที่แบบจิตไม่อยู่กับตัวอะไรแบบนี้นะคะขับรถขับลาให้ระวังเดินเหินอะไรคือต้องมีสติให้หมดแต่มันไม่เป็นอะไรมากนะคะไม่เป็นอะไรมากบางทีอาจจะแบบมือซ้นปิดประตูทับนิ้วตัวเองอะไรแบบนี้คือเหมือนประมาทเลินเล่อแล้วเราก็จะเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆของเรานะคะแต่ว่าก็หายได้อ่าเอ่อ อย่างบางคนอันเนี้ยในการเจ็บไข้ได้ป่วยอะค่ะมันมันขึ้นอยู่กับบุญกับกรรมของตัวเองที่ทำมาแต่อดีตชาติ คนจะเจ็บมากเจ็บน้อยขึ้นอยู่กับตัวเองเพราะฉะนั้นตุลบางคนอาจจะบอกว่าอาจารย์ทำไมทำไมบอกว่าผมรักษานี้คือไม่หายสักทีเลยอะคือมันเป็นกรรมเก่านะคะอย่างคนเป็นโรคภูมิแพ้เนี่ย ชาวตุลเนี่ยมีโอกาสเป็นโรคผิวหนังเป็นโรคภูมิแพ้นะมีโอกาส เอ่อเลือดตกยางออกถลอกมีดบาดตกกระไดเล็บเปิดอะไรเงี้ยคือมันมีโอกาสนะคะแต่ใครจะเจ็บมากเจ็บน้อยเท่านั้นมีโอกาสนะในเรื่องข้อเท้านะในเรื่องของโรคภูมิแพ้ต่างๆโรคผิวหนังที่มัน กำลังจะกำเริบหรือเกิดขึ้นในนี้คือชาวตุลมีเกณฑ์ที่จะเสี่ยงเรื่องพวกนี้แล้วก็เรื่องเจ็บคอ เรื่องเจ็บคอเรื่องไอ นะคะอันนี้ก็คือให้ระวังรักษาร่างกายออกกำลังกายให้ร่างกายอบอุ่นนะคะยิ่งตอนนี้มีโรคระบาดด้วยก็คือลำบากนิดนึงนะต้องใส่ใจดูแลตัวเองนะคะต้องเข้มงวดแต่ว่าเขาบอกว่าไม่ถึงกับตายรักษาได้ไม่เป็นโรคที่มันรุนแรงอ่านะเอ่อก็คือว่าถ้าคุณเป็นขึ้นมาคุณได้หมอเจอหมอที่มีความรู้ความสามารถ นะสามารถรักษาคุณหายได้แต่ว่าโรคที่คุณเป็นมันจะเรื้อรังแค่นั้นเองเรื้อรังลำบากกวนใจหงุดหงิดน่าเบื่อจนเบื่อตัวเองแล้วจนไปพานคนรอบข้างอะไรเงี้ยคือชาวตุลในเดือนมีนาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะอ่าก็ให้นั่งสมาธิควบคุมอารมณ์แล้วก็แผ่เมตตาลงไปที่ตัวเองเป็นโรคเป็นภัยอะไรแบบนี้นะคะก็มันจะช่วยทุเลาจางได้แล้วก็ให้ใส่บาตรบ้างนะชาวตุลคนไหนที่ไม่เคยใส่บาตรก็ควรที่จะใส่บาตรบ้างนะคะแล้วให้เจ้ากรรมนายเวรพวกนี้ก็คือจะค่อยๆจางหายไปส่วนอื่นเรื่องเงินเรื่องทองยังก็ยังมีใช้ในราศีตุลเนี่ยดูแล้ว เป็นเป็น เศียรที่ขึ้นมาเนี่ยดีนะคะยังโอเคอยู่นะคะทั้งเรื่องเรื่องงานเรื่องเงินเอ่อเตือนอย่างเดียวคือไม่อยากให้ลงทุนอะไร ในช่วงนี้นะคะประคับประคองไปนะคะเอ่อ เอ่อคนไหนตุลคนไหนที่ ที่ทำงานเกี่ยวกับเด็กอะ คนที่อายุน้อยกว่าเราให้ระวังนิดนึงนะคือช่วงนี้ตุลน่ะถ้าทำงานทั้งผู้ใหญ่ ทั้งเด็ก ปกติเราจะมีจะมีปะปนอยู่แล้วคนที่เป็นผู้ใหญ่อาจจะเป็นผู้จัดการเราเป็นหัวหน้าเราคนที่เป็นเด็กอาจจะเป็นลูกน้องเราอะไรเงี้ยเนี่ยยกตัวอย่างนะ คนรอบข้างจะสร้างปัญหาให้หมดเลยเราจะมีความรู้สึกว่าน่าเบื่อไม่อยากอยู่แล้วไอ้หันไปทางนี้ก็เป็นอย่างนี้คือเนี่ยให้ใจเย็นๆนะมันเป็นแค่ช่วงเนี้ยเดือนเดียวจนถึงแบบประมาณปลายเดือนหรือต้นเดือนเมษานะพ้นสงกรานต์ก็จะจบแล้วนะคะก็คือความอึดอัดจะอยู่แค่นี้เองวุ่นวายแบบไม่ได้ดังใจอะไรประมาณเนี้ยนะก็คือให้ให้แผ่เมตตาให้พวกเขาไปนะเดี๋ยวก็จะผ่านไปนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเรื่องความรักนิดนึง อันนี้อาจารย์เตรียมไพ่ไว้หมดแล้วนะคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวคลิปมันจะนานเกินไปนะเดี๋ยวจะไม่มีคนอยากดูอยากฟังอาจารย์พูด <laughs> อ่า ก็เลยเตรียมไว้ก่อนอ่ะเปิดไพ่มาแล้ว อืมทีนี้เอ่อ ชาวลัคนาราศีตุลนะ ดูจากไพ่นี้นะคะกับดวงดาวนะคะ เอ่อความรักจะไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นะ ว่าเอ่อดวงคู่ครองอ่ะมันตกอยู่ในภพมรณะนะรักจะไม่ค่อยราบรื่นนี่นะคะ เอ่อตำแหน่งบนสุดก็คือตำแหน่งศีรษะนะก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องความคิดเรื่องความคิดความอ่านอะไรของเราเนี่ยนะคือ เอ่อ ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยถ้ามีความรักนะคะผู้ใหญ่จะเป็นหลักนะคือเหมือนกับว่าผู้ใหญ่หรือครูบาอาจารย์เป็นคนเลือกให้คู่นั้นจะเจริญภาษา ภาษาโบราณเรียกจำเริญ <laughs> นะก็คือมันจะเจริญอ่ะพูดง่ายๆนะถ้าเลือกคู่จากที่ผู้ใหญ่และครูบาอาจารย์เลือกให้ ที่ผู้ใหญ่ชี้ว่าอ๋อผู้หญิงคนนี้ดีผู้ชายคนนี้ดีแต่งได้เนี่ยถ้าเชื่อผู้ใหญ่นะ จะโอเคมากนะคะเนี่ยคือจริงๆชาวลัคนาราศีตุลก็มีหัวโบราณนิดๆนะก็คือเชื่อผู้ใหญ่นะ เชื่อผู้ใหญ่นะก็เหมือนมีดาวเกตคุ้มคุ้มอยู่อะไรประมาณเนี้ยนะแต่มักจะเลือกเยอะนะมันมีเลขสามดอกจิกเลือกเยอะเลือกเยอะเข้ามาเยอะเลือกมากและอีกอย่างชาวตุลคนเจ้าชู้ด้วยนะคะชีวิตมีแต่การเดินทางนะเดินทางเดินทางคำพูดเจรจาเมาส์มอยหอยสังอยู่นะคนก็ติดเยอะไงเป็นคนสนุกสนานเนี่ยมันก็จะมีคนเข้ามาเยอะเพราะฉะนั้นการที่ ชาวตุลจะเลือกคู่เนี่ย พาให้มาเจอตัวให้พ่อแม่ตัดสินใจเลยเราจะรักมากรักผู้หญิงคนนั้นรักมากรักน้อยหรืออะไรก็ตามแต่ถ้าผู้ใหญ่ชี้ว่าดีคนนั้นดี นะคะเพราะว่าพ่อแม่เป็นพระในบ้านนะเชื่อพ่อแม่เนี่ยดีที่สุดในโลกแล้วนะอ่าเพราะว่าความคิดคุณก็เป็นแบบนี้ด้วยแล้วก็เอ่อ ในส่วนของเรื่องความรักนะ คนที่ยังไม่มีคู่นะหมายถึงโสดคือโสดสนิทเลยมีเกณฑ์ที่จะได้เรียนรู้คนที่จะเข้ามาเพราะว่าชาวตุลจะมีคนเข้ามา เยอะนะแต่ก็ระวังเป็นแบบ ก็จะมีหลายประเภทนะผู้หญิงจะมีผู้ชายเข้ามาผู้ชายก็มีผู้หญิงเข้ามาแต่ในไพ่เนี้ยขึ้นว่าคุณจะถูกตาต้องใจกับเพศเดียวกัน คืออาจจะมีลักษณะกระเดียดไปทางทาง ทางเพศเดียวกันน่ะประมาณเนี้ยจะไปถูกตาต้องใจคนที่เป็นเพศเดียวกันหรือว่าเราอาจจะมีลักษณะกระเดียดไปทางนั้นแล้วก็เลยมีคนประเภทอย่างเงี้ยมาชอบเราอ่ามา ชอบพอถูกใจแล้วเพราะไพ่ไพ่มันขึ้นลักษณะแบบนี้นะ อืมอ่าเพราะฉะนั้นเราก็เลือกรสนิยมทางเพศของเราเองนะไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกนะคะความรักทุกอย่างเป็นสิ่งสวยงามแต่ว่าเลือกให้ถูกคนแค่นั้นเองนะจะเพศอะไรก็ตามแต่นะคะ เลือกให้ถูกคนเป็นคนดีก็พอนะอืมทีนี้ ในการเลือกคู่เมื่อกี้บอกแล้วนะให้ผู้ใหญ่เลือกไม่ว่าจะรักประเภทไหนนะคะให้ผู้ใหญ่เลือก นะเพราะว่าอันเนี้ยความรักของคุณน่ะ คนที่โสด โสดสนิทเลยจะมีคนเข้ามานะคะอาจจะได้คบหาดูใจ ได้คบหาได้เรียนรู้ได้เรียนรู้ผู้ชายคนใหม่ได้เรียนรู้สิ่งใหม่จากผู้ชายคนนี้อะไรเงี้ยเรียนรู้จากผู้หญิงคนนี้เรียนรู้จากอะไรพวกนี้นะคะมีโอกาสที่พัฒนาความสัมพันธ์เป็นไปได้สูงแล้วชาวลัคนาราศีตุลนะ ที่เป็นผู้หญิงมีโอกาสเสียตัวค่อนข้างสูงอันนี้บอกเลยนะคะมีโอกาสเสียตัวให้คนรักค่อนข้างสูงนะเอ่อเพราะฉะนั้นคือ คือถ้าไม่พร้อมไม่พร้อมก็คืออย่านะคะไม่พร้อมไม่ยังไม่มั่นคงยังไม่ฟันธงลงไปก็คือ ให้เซฟตัวเองนะคะเพราะว่าไพ่มันขึ้นว่ามีโอกาสที่จะไปด้วยกันสองคนค่อนข้างสูงมากนะแล้วความสัมพันธ์นั้นก็จะจบเร็วมากภายในเวลารวดเร็วประมาณ สองปีสามปีอะไรแบบเนี้ยนะจะจบค่อนข้างเร็วนะคะส่วนผู้ชายถ้ามีความสัมพันธ์กับผู้หญิงก็จะยืดเยื้อนานหน่อยนานหน่อยเพราะว่า ในไพ่นี้บ่งบอกว่าถ้าคุณมีแฟนแล้ว คุณจะตัดความสัมพันธ์จะเลิกกับแฟนผู้หญิงคนนี้ ยังไปได้ยากเพราะว่านี่อยู่ในอยู่ในผู้หญิงคนนี้จะอยู่ในส่วนล่างในส่วนขาของเราเพราะว่า เอ่อมันมีการเจรจาที่ไม่จบสิ้น นะคะคนไหนที่มีแฟนแล้วกำลังจะเลิกนะชาวตุลก็คือมันมีคาราคาซังว่าไพ่มันขึ้นมานะมันเป็นความรักนะแต่ว่า มันมีเลขแปดดอกจิกเกิดขึ้นนะมันเจรจาไม่จบไม่สิ้นสักทีหมุนไปรอบทิศแปดทิศสามด้านยังไงมันก็ไม่จบไม่สิ้นมันก็ยังคาราคาซังนะจะไปก็ไม่ไปเอ่ออะไรอย่างเงี้ยจะอยู่ก็ไม่ก็ไม่ work อะไรแบบเนี้ยนะคะมันยังมีอยู่นะในเกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้แล้วเป็นโพดำด้วยนะคะไม่ถูกกับเกณฑ์ชะตาอย่างรุนแรงเลยนะคะเพราะจริงๆชาวตุลเนื้อคู่จะต้องเป็นผิวขาวหรือขาวเหลืองเท่านั้นนะอ่าแล้วก็เนี่ยในส่วนของฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะ ผู้หญิงที่จะเลิกกับผู้ชายผู้หญิงชาวตุลนะถ้าจะเลิกกับผู้ชายก็ยังไปไม่ได้ติดอะไรก็ไม่รู้แต่ความรักครั้งนี้มันมันไม่ใช่เนื้อคู่นะมันมีไพ่โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์เกิดขึ้นแล้วผู้ชายก็จะเป็นดอกจิกก็ไปสัมพันธ์กับแปดแปดดอกจิกใบนี้นะคะนะมีความคลุมเครือทุกอย่างเลยจะเลิกก็ไปไม่ได้นู่นนี่นั่นติดคือมันติดวิบากกรรมอ่ะพูดง่ายๆมันติดวิบากกรรม มันยังเลิกกันไม่ได้นะคะเออยังเลิกกันไม่ได้ ในในส่วนของคนโสดเมื่อกี้บอกแล้วแล้วคนมีครอบครัว คนที่แต่งงานมีครอบครัวนะคะ เอ่อ มีเกณฑ์นะ มีเกณฑ์ที่จะ เอ่อเรียนรู้เรียนเรื่องใหม่ๆด้วยกันอย่างเช่นคุณอาจจะอยากทำธุรกิจร่วมกับคู่สามีภรรยาหรือว่าอยากจะเปิดธุรกิจลงทุนใหม่แต่เมื่อกี้ไพ่เสียร้อยแปดบอกแล้วนะอย่าพึ่งนะคะให้เรียนรู้หาความรู้พอไพ่ไพ่นี้มันขึ้นนะว่า ด้านเนี้ยนะอาจจะอยากเปิดกิจการกำลังจะเปิดกิจการนะเนี่ยกำลังอยากจะเปิดกิจการลงทุนกับ กับคนรักอย่างเงี้ยนะคะมีการเจรจาพูดคุยอาจจะมีการเรียนรู้อาจจะมีการศึกษาหาความรู้ว่าแบบว่าอยากทำกิจการอันเนี้ยก็ไปดูงานไปนู่นนี่นั่นนะแต่เมื่อกี้ไพ่เศียรร้อยแปดบอกแล้วว่ายังไม่ใช่จังหวะที่คุณจะต้องลงทุนเพราะว่าคุณหันมาทางมือข้างนี้คุณยังมีความลังเลอยู่นะลังเลอยู่แล้วก็อาจจะติดขัดเรื่องเรื่องอาจจะไม่เข้าใจเรื่องการทำธุรกิจอย่างถ่องแท้ยังเรียนรู้ธุรกิจนั้นๆยังยังไม่ยังไม่ถ่องแท้พูดง่ายๆนะแล้วมันก็จะมีเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะยังไม่สำเร็จยังไม่สักเซสคือยังทำไม่ได้เพราะว่าในยังไม่พร้อมในหลายๆด้านแล้วเมื่อกี้ไพ่เศียรร้อยแปดก็บอกแล้วว่าห้ามลงทุน และนี่เป็นการลงทุนเกี่ยวกับความรักด้วยนะคะนะคนที่มีครอบครัวแล้วอย่าพึ่งอย่าพึ่งลงทุนเด็ดขาดให้อยู่กันไปอย่างนี้ก่อนอย่าพึ่งลง ลงทุนด้วยกันยังทำไม่ได้นะเพราะว่าทำไปแล้ว เออมันอาจจะมีเกณฑ์การทะเลาะวิวาทแต่ไม่ได้เลิกลานะ แต่ว่ามันจะเป็นบ่อกเกิดให้การเงินการลงทุนการค้าขายของคุณน่ะมันดอกไว้นี่คุณจะมีปากเสียงกันในครอบครัวนะคะเนี่ยเพราะว่าเพราะว่ามันมีนี่เกิดขึ้นนะคะเลขเจ็ดกับเลขสี่ตรงนี้ นะคะแล้วก็ผู้ชายคนนี้ อ่าแล้วก็เรื่องการลงทุนนะคะลงทุนเกี่ยวกับความรักพัวพันกันไปหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นตัดออกไปก่อนเพราะตอนนี้มีโควิดด้วยนะยังไม่ต้องลงทุนนะคะยังไม่ต้องลงทุนอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ โดยเฉพาะทำงานเกี่ยวกับคนที่เรารักนะให้อยู่ในสภาพครอบครัวเพราะว่าครอบครัวเนี้ยมั่นคงสำหรับคนมีคู่นะ มีครอบครัวอ่าหมายถึงว่าคนแต่งงานมีครอบครัวมีอะไรกันแล้วอ่ะอยู่แบบพ่อแม่รักคือไม่ต้องลงทุนอะไรทั้งสิ้นนะ คือให้อยู่กันแบบอย่างนี้ไปก่อนยังไม่ต้องยังไม่ต้องทำอะไรเกี่ยวกับธุรกิจอะไรลงทุนทั้งสิ้นอยู่แบบครอบครัวพ่อแม่รักลูกพากันไปกินข้าวนู่นนี่นั่นดูแลกันไปก่อนให้พ้นปีนี้แล้วสิ่งที่คิดว่าคุณจะทำอะไรเกี่ยวกับคนรักก็ก็คือค่อยปีหน้านะคะ นะคะอันนี้วางไว้ก่อนได้เลยนะก็ขอให้ ชาวลัคนาราศีตุลนะคือทุกคนผ่านพ้นเรื่องความรักขอให้ราบรื่นนะคะขอให้ประสบผลสำเร็จทุกคนนะคะแล้วก็ฝากช่องของอาจารย์ไว้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะแล้วก็ส่วนใครที่ อยากจะเข้ามาดูดวงก็ติดต่อน้องแอด